สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะฮะน้าป๊อปพามาดูรถนะครับบัสคันแรกนะครับผมนะฮะที่น้าป๊อปได้สร้างขึ้นมานะครับผมไปดูว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเชิญชมกันได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมบางคนมองเห็นรถบัสแล้วคิดว่าเป็นเกมบัสนะครับผมไม่ใช่นะครับผมนะเป็นเกม Farming นะครับผม Farming Simulator สิบเก้า นะผมลิ้นพันซะแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับผมนะป๊อปนะจะมานะฮะรีวิวนะครับผมนะ รถคันแรกของเกม Farming ที่ ทำเกี่ยวกับรถบัสนะครับผมนะฮะก็นะ รถบัสคันนี้นะเป็นของอู่ชัยวัฒน์นะผม Travel นะครับผมนะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย แกรเวลนะครับผมนะฮะนี่เลยนะ ก็เป็นภาพนะฮะภาพวาดจาก ดี เจ เอส Remix นะครับผมนะฮะ ดี เค เอส หรือเปล่านะฮะขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดนะก็ขออนุญาตไปทางทีมงานด้วยนะครับผมนะฮะ
Okay.
ก็นำภาพมา เป็นแบบจำลองนะครับลงในเกมนะครับผมนะฮะคันนี้ยังไม่มีรถจริงนะครับผมนะเป็นแค่รถ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะกำลังออกแบบนะครับผมดีไซน์นะครับผมนะ รายละเอียดสติกเกอร์ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นี่เลยนะก็โอ้โหมีรูปเจ้าโจ๊กเกอร์นะครับผมยังโหดเลยนะ นี่นะครับเป็นโจ๊กเกอร์แบบโหดเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็นนะฮะการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับผมนะจำชื่อไม่ได้นะครับผมนะ มากิโนะอะไรสักอย่างนะครับผมนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็น ยู ดี นะครับผมนะคันนี้นะ ผมให้ดูนะครับหน้ากากด้านหน้าของ ยู ดี นะครับผมนี่เป็นไงทุกคน เก็บรายละเอียดนะครับผมแล้วก็มีนะฮะ ลำโพงด้านหน้านะครับผมนะจำนวนเล็กน้อยนะครับผมนะฮะพร้อมกับไฟนะครับผม ไฟบาร์นะบนล่างนะครับผม ล่างหนึ่งบนสองนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมมาในอ่า สิบล้อนะครับผมในรูปแบบของสิบล้อนั่นเองนะครับผมนะ สวยงามเลยทีเดียวนะใครที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับผมส่วนฝั่งนี้นะผมไม่ได้ตัด ยู วี นะครับผมนะฮะก็ใช้ ยู วี ข้างเดียวกันนะครับผมนะก็ตัวหนังสือก็สลับด้านนะไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสนะครับผมทำไว้เล่นเองนะฮะ เพราะด้านหลังนี่รายละเอียดไม่ได้เก็บมานะเอา ตูดของรถแห่นะมาใส่นะครับผมนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ใช้เวลาทำแค่วันเดียวนะรวมแปลงด้วยนะครับผมนะฮะก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะ <laughs> งานเร่งด่วนงานเร่งด่วนโอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถไปดูระบบไฟเลยนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูระบบไฟนะฮะนี่ครับผม แอล อี ดี สวยงามนะฮะ เป็นอ่า full full แอล อี ดี เลยนะครับผมนะฮะ นี่แล้วก็จะมีไฟวิ่งนะครับผมนี่แล้วก็พร้อมกับไฟลำโพงนะ นี่แจ่มนะครับผมสวยงามนะฮะอืมอย่างแจ่มอย่างแจ่มนะครับผมไฟหลังก็ติดนะฮะมีไฟถอยนะฮะติดปกตินะครับผมนะฮะ โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งนะครับผมไปรับพนักงานที่ท่าเรือนะครับผมนะ ก็พนักงานก็กลับมาจาก เที่ยวเกาะเสม็ดนะครับผมนะ มาจากเที่ยวเกาะอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะก็เราจะไปรับนะครับผมนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะเป็นกำลังใจให้น้าป๊อป สามดี นะครับผมและใครที่นะครับผมเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม ฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกับรถใหม่ๆนะครับผมนะฮะก็เร็วๆนี้นะฮะครบวงจรนะจะเล่นอ่า เกือบมีรถเกือบทุกแนวนะครับผมนะฮะเพราะว่าเราได้สร้างโมเดลจำลองไว้เรียบหมดแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ยังไม่มีเครื่องเสียงนะครับนี้นะไม่ได้ไม่เพลงนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอ่า จี พี เอส ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะผมได้อ่าอันนี้ไว้หรือเปล่าวะ ขอดูแผนที่นิดนึงนะฮะ ไปท่าเรือตรงนี้นะ ลืมกดแท็กนะครับผม มันต้องกดอะไรวะสักครู่สักครู่ อ่ากดแท็กไว้นะครับผมนะเราจะวิ่ง ข้ามแม่น้ำนี้มานะฮะ เลาะมานี่นะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมอ่ะมีแต่สามชานะตอนนี้ ไม่ได้ใส่เสียงอันนี้มานะครับเสียงวอนะครับผมนะวอหรือเปล่าเขาเรียกอะไรวอนะ <laughs> เฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วฮะ ต้องเปิดแผนที่ดูนะครับผมนะจะวิ่งหลงทางนะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม นี่ด้านบนก็ ยังเป็นที่เรียบๆอยู่นะครับผมนะปกติด้านบนนี่จะต้องเป็นอ่าพวก พัดลมแอร์นะครับผมนะฮะ สวยงามของผมนะฮะคันนี้ ดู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  เอ ก็เกมก็จะหลากหลายขึ้นนะครับผมนะฮะ สำหรับช่องน้าป๊อปนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมจะไม่พลาดนะ ก็จะมีรถแจกให้น้องๆได้มาเล่นฟรีนะครับผมนะฮะก็ กดติดตามไว้เลยนะครับผมนะฮะอยู่ผมว่าจะแจกที่เท่าไหร่นะครับก็รอรับชมต่อไปแล้วกันนะคันนี้นะฮะ เพราะว่า ทำไปแจกโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะฮะ รอติดตามกันได้เลยนะ
Okay.
เนี่ยเสียงโหดเหมือนกันนะครับผม นี่นะฮะบายบายคุณตำรวจก่อนนะฮะ ขอทางหน่อยนะครับผมนะฮะ <laughs> นี่จังหวะนี้เนี่ยข้ามแม่น้ำนะฮะ โอ้แจ่มเลยนะครับผม <laughs> เหยียบอ่าฟุตบาทนะครับผม นี่ไฟเบรกไฟเบรกติดนะอยากเท่นะครับผม ระบบไฟวิ่งนี่นะป๊อปเพิ่งจะเริ่มหัดทำนะฮะ เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยนะครับผม รอติดตามกันได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูมุมมองภายในนะฮะ นี่เป็นไงเบาะแดงแป๊ดเลยนะครับผมนะมีม่านมีอะไรนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมนะฮะเราไปปรับมุมกล้องแล้วนะฮะนี่นะฮะโอ้โห ก็ บังลำโพงนิดนึงนะครับผมนะฮะ <laughs> รถแต่งนะครับผมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับมุมมองภายในนะฮะ ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับถือว่าได้เลยนะฮะประมาณนี้ นะฮะ เปิดแค่ไฟนะครับผมนะฮะ ไฟเดย์ไลท์ได้นะครับ ไม่รบกวนคนขับคนอื่นนะครับผม ไม่แรงน่าดูนะฮะงานนี้ ก็ไปรับคนที่ท่าเรือนะครับ ไปรับลูกทัวร์นะ หลังจากเรานะฮะ ออกรถมานะครับรับงานคันแรกเลยนะฮะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะ รับบัตรคันแรกนะครับ ข้ามไปอีกไหม น่าจะสะพานนู้นเลยนะฮะทุกคน แม่น้ำมีเยอะจริงๆนะครับ ใช่บอกว่า ใช่ใช่มีมีที่วิ่งอยู่ เย้ย <laughs> เราจะหามุม ขับด้านหน้าดีๆนะครับผมนะเอาไว้ เรียกอะไรอะดูมุมนะฮะ ของตัวรถนะครับนี่โอ้โหอย่างแจ่มแน่ ได้แค่มุมนี้เด็ดสุดแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับเกมฟาร์มนะ เนี่ยข้ามสะพานนี้แล้วนะครับผมนะฮะไปที่ท่าเรือนะครับผมใกล้ถึงแล้วนะฮะ ก็ตรงกับเวลาที่นัดหมายไว้เลยนะครับผม เนี่ยมีก่อสร้างด้านหน้านะครับผม ถนนชำรุดถนนชำรุดนะฮะหลบหน่อยหลบหน่อย อะไรเนี่ยเทอะไรไว้เนี่ยยางมะตอยเหรอ อ๋อหินคลุกนะครับผมมีคลุก เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขากลับน้ำมันหมดนะครับผมนะฮะ นี่ครับสติ๊กเกอร์หน้านะน้าป๊อป สามดี นี่ครับผมนะฮะเดี๋ยวเขาไม่รู้นะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมนะฮะเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับผมนะไปกันต่อเลยครับผม ท่าเรือเราก็อยู่ด้านหน้าดีนะฮะ แหมรถบัสนี่เป็นอะไรที่สวยเหมือนกันนะครับผมนะเอามาตกแต่งนะครับผม เสียงลั่นๆเลยทุกคนนะฮะ <laughs> ออกวงเวียนสักหน่อยวงเวียนนะฮะ น่าไปแปลง ลงเกมนะฮะไอ อี ที เอส นะครับผมนะฮะ น่าจะแจ่มนะครับผม โอเคครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวไหนวะ เดี๋ยวซ้ายนะครับผมนะไปที่ท่าเรือนะ อีเลยนะครับผม เนี่ยท่าเรือนี่ท่าเรือนี่ใหญ่มากเลยนะทุกคน นี่ครับมีรถทัวร์คันหนึ่งจอดรอเหมือนกันนะครับผม จ้างมาหลายคันนะเพราะว่าลูกทัวร์นี่ลงเรือนะเยอะนะครับผม <laughs> โอเคเราไปจอดข้างๆคันนั้นเลยนะครับผม โอเคครับผมเราก็มาถึงนะฮะจุดหมายปลายทาง ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็สำเร็จ รอรับนะฮะทัวร์นะครับผมนะก็ตอนนี้ก็กำลัง กำลังจะลงจากเรือนะครับเรามารอนะครับผมนะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ ก็อย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้นะป๊อปสามดีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมนะฮะ สวัสดีครับ